สวัสดีครับ ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวชมวัดถ้ำผาแด่น การขึ้นไปที่วัดถ้ำผาแด่น มีจุดคัดกรองเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ฉะนั้นการเดินทางจะต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิของร่างกาย ไม่ให้เกินตามที่กำหนด มีการลงชื่อ เพื่อบันทึกการเดินทาง แล้วก็มีการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ การเดินทางครั้งนี้มีค่าใช้จ่ายสำหรับค่ารถคนละ 20 บาทนะครับ การเดินทางขึ้นลงจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้วยกัน ตามมาเลยครับ
เขาสูงบ่ เป็นตาย้านบ่
ไม่ได้ดู ไม่ได้ดูระยะทางนะ ประมาณ 2 กิโลหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
ส่งผู้สาวไปกิน
ย่านอยุสบ ไอ้นั่งอยู่ในรถพยานดอกย่านนี่มันตกรถกันนะ ทำเวลาก็ต้องทำเวลา เวลาเป็นเงินเป็นทอง โอ้โห โอ้ยดอกว่าโอ้ยดอกว่าชิดทางนะ โอ้ยดอกว่าชิดทางนะ บ่ต้องเร็วมันก็ได้ดอก
เห็นไหมสุดท้าย
เอ้ยเข้าโค้งกับพ่อเลยสนะ พี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดเป็นโรคหัวใจนี่บ่ต้องมาเด้อ เพราะว่าขี่รถบาดเสียวแห้งนะ โอ้ยเมื่อวานนี่ยังจิ้วๆเลยเมื่อวาน
ไม่
เมื่อวานหัวฟู วันนี้อะไรฟู
สนบอกว่าเมื่อวานกำลังหัวแดงเลย
แหม นะ ยึกยักยึกยักยึกยัก ไอ้ยะ ไอ้ยะ
มีแต่
แหม ทริปนี้นี่ยายแต๊กก็จะไปพูดอีกแหละ ว่าสองแถวเล่นกูอีกแล้ว ทริปนี้มีแต่รถสองแถว
ขึ้นแล้วจะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
โอ้
โอ้ยมีสวน
ไอ้ยา
มีสวนอ่ะ ไม่สนใจกันเลยนะ ไม่มีบอด้วยเนี่ย
ไม่ รุ่นนี้ไม่มีบอ
ไม่อันนั้นจะว่าบอสองคัน สองคันสองคัน
เห็นไหมเราเคยสร้างมาตรฐานไว้อ่ะ
อันนั้นมันเลนเดียวสองเลน อันนี้มีแต่เว
<laughs>
อันนี้เราโค้งเปิดโค้งเปิดเลย ให้เปิดไปนะ ให้เปิด ให้
ไอ้ยะ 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 ถึงแล้วครับพี่น้อง หัวใจสลาย ทางเข้าวัดถ้ำผาแด่นครับ
ให้เกิดทรัพย์ ขอให้เกิดบุญ ขอให้เกิดบารมี ขอให้เกิดความร่ำรวยตลอดทุกภพทุกชาตินะคะ สาธุ สาธุนะคะ แม่บุญจันทร์ นาจรูน จากอุดรธานี 20 บาทนะคะ แล้วก็แม่หนูผัน จากอุดรธานี สอง
รอขึ้นรถครับ